อันนี้เป็นแป้ง สีเขียวเป็นใบเตยค่ะ นี่ค่ะ หอมหวาน อร่อย หอม มันจากถั่วเหลือง ถั่วเขียวค่ะ เขาจะไป ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปจ้า ไปต้มหรือว่าไปนึ่ง นี่เป็น ใบเตย สีเขียวอ่อน อร่อยค่ะ ขนมหวาน ขนมถั่วแปบ ไม่รู้เพื่อนเรียกอะไรนะคะ บ้านสุภพรเรียกขนมถั่วแปบอัน ก็ หอมงาดำแล้วก็ มะพร้าว ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปจ้า หวานหวาน เค็มๆหน่อยๆมัน หอมไปต้มหรือว่าไปนึ่ง หอมหอมหวานหวานมันมัน หวานหวาน เค็มๆหน่อยๆมันมาค่ะ หอมหวาน อร่อย อัน ก็ หอมงาดำแล้วก็ มะพร้าว หอมหอมหวานหวานมันมัน มีงาดำตำด้วยนะคะ ใส่ผสมกับน้ำตาล หอมหอม มีงาดำตำด้วยนะคะ ใส่ผสมกับน้ำตาล หอมหอม หอมหอมหวานหวานมันมัน หอม มีงาดำตำด้วยนะคะ ใส่ผสมกับน้ำตาล หอมหอม อันนี้เป็นแป้ง สีเขียวเป็นใบเตยค่ะ ไปต้มหรือว่าไปนึ่ง มีงาดำตำด้วยนะคะ ใส่ผสมกับน้ำตาล หอมหอม ขนมถั่วแปบ ไม่รู้เพื่อนๆเรียกอะไรนะคะ บ้านสุภพรเรียกขนมถั่วแปบ ขนมถั่วแปบ ไม่รู้เพื่อนๆเรียกอะไรนะคะ บ้านสุภพรเรียกขนมถั่วแปบ อัน ก็ หอมงาดำแล้วก็ มะพร้าว ไปต้มหรือว่าไปนึ่ง สีดำๆนี้ก็จะเป็น งาดำนะคะตำป่นกับ น้ำตาลนะคะเพื่อนๆ มีงาดำตำด้วยนะคะ ใส่ผสมกับน้ำตาล หอมๆ ขนมถั่วแปบ ไม่รู้เพื่อนๆเรียกอะไรนะคะ บ้านสุภพรเรียกขนมถั่วแปบ ขนมถั่วแปบ ไม่รู้เพื่อนๆเรียกอะไรนะคะ บ้านสุภพรเรียกขนมถั่วแปบ หอมหอมหวานหวานมันมัน หวานหวาน เค็มๆหน่อยๆมัน สีดำๆนี่ก็จะเป็น งาดำนะคะตำป่นกับ น้ำตาลนะคะเพื่อนๆ ขนมถั่วแปบ ไม่รู้เพื่อนๆเรียกอะไรนะคะ บ้านสุภพรเรียกขนมถั่วแปบ อันนี้เป็นแป้ง สีเขียวเป็นใบเตยค่ะ อัน ก็ หอมงาดำแล้วก็ มะพร้าว ไปต้มหรือว่าไปนึ่ง อัน ก็ หอมงาดำแล้วก็ มะพร้าว อัน ก็ หอมงาดำแล้วก็ มะพร้าว อันนี้จะเป็น ขนมถั่วแปบ ไม่รู้เพื่อนๆเรียกอะไรนะคะ บ้านสุภพรเรียกขนมถั่วแปบ นี่เป็น ใบเตย สีเขียวอ่อน อร่อยค่ะ ขนมหวาน นะคะ สีดำๆนี่ก็จะเป็น งาดำนะคะตำป่นกับ น้ำตาลนะคะเพื่อนๆ ไปต้มหรือว่าไปนึ่ง อันนี้เป็นแป้ง สีเขียวเป็นใบเตยค่ะ อัน ก็ หอมงาดำแล้วก็ มะพร้าว หอมหอมหวานหวานมันมัน อันนี้จะเป็น หอม มันจากถั่วเหลือง ถั่วเขียวค่ะ เขาจะไป เอาไป สีดำๆนี่ก็จะเป็น งาดำนะคะตำป่นกับ น้ำตาลนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นแป้ง สีเขียวเป็นใบเตยค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปจ้า ไปต้มหรือว่าไปนึ่ง อันนี้เป็นแป้ง สีเขียวเป็นใบเตยค่ะ สีดำๆนี้ก็จะเป็น งาดำนะคะตำป่นกับ น้ำตาลนะคะเพื่อนๆ หวาน